วันนี้ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อ Colla Colla ตัวนี้เนี่ย จะมีส่วนผสมของคอลลาเจนเป็นหลัก ซึ่งตัวนี้ มันจะทำให้ ผิวหน้าเราเนี่ย ไม่แห้ง ไม่มีริ้วรอย ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็เหมาะกับผู้ชายอย่างเรา เพราะว่า ผู้ชายอย่างเราเนี่ยจะขาดการดูแลเกี่ยวกับสภาพหน้า ตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ สามารถดื่มได้แทน น้ำผลไม้หรือน้ำชาทั่วๆไป ส่วนผสมของคอลลาเจนเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ เราเนี่ย หน้าตาเราเนี่ยจะดูสดใส จะไม่ไม่ดูโทรม เนื่องจากไอ้ตัวคอลลาเจนเนี่ยมันที่ที่มีอยู่ในทั่วไปเนี่ย มันจะเริ่มหมดไปตอนอายุ ยี่สิบ ซึ่งเราต้องพยายามหา ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคอลลาเจนเนี่ยมาชดเชยที่มันเสียไป ผมจึงอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันไม่ได้มีคอลลาเจนอย่างเดียว มันก็มี ที่ระบุไว้ก็จะมีวิตามินซี วิตามินอี แล้วก็พวก เบอร์รี่ต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริม อีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตัวนี้วิธีรับประทานก็คือหนึ่งซองต่อน้ำเย็น อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัม ตัวนี้ สามารถทานได้ก่อนอาหารเช้าหรือว่าก่อนเข้านอน ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะทานตอนก่อนก่อนนอน นะฮะ เดี๋ยวตัวนี้ จะมาดูกันว่าข้างในเนี่ย แกะออกมาเป็นยังไงนะ ตัวนี้ ก็จะเป็น ซอง เล็กๆอย่างนี้นะฮะ แต่ว่า วันละซองก็พอ นี่นะฮะเป็นสีสีสีม่วงๆนะฮะ หลังจากชงแล้ว หลังจากชงแล้วนี่ อันนี้ผมชงไว้นะ ก็จะเป็นสีเหมือนขนม รสชาติก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะฮะ ไม่มีกลิ่นคาวเหมือนผลิตภัณฑ์คอลลาเจนบางยี่ห้อ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นสารสกัดจากปลา ซึ่งบางทีมันอาจจะมีกลิ่นคาวก็ได้ แต่อันนี้เนี่ยดื่มสบายดื่มง่าย เหมือนเหมือน เหมือนน้ำผลไม้ที่เราซื้อทั่วไป นะฮะ ตัวนี้เนี่ย แค่วันละหนึ่ง ขวดเท่านี้ ก็เพียงพอแล้วนะฮะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ย มากไปมันก็จะ ไม่มันก็มันก็จะไม่ดูดซึมนะฮะถ้าน้อยไปมันก็ไม่ดีแต่ตัวนี้เนี่ยคิดว่าพอเพียงแล้วสำหรับ ต่อหนึ่งวันนะฮะ งั้นไงก็ ลองฝากตัวนี้ไปลองใช้ดูนะฮะ
ขั้นตอนการดูดซึมคอลลาเจนเปปไทด์เมื่อเข้าสู่ร่างกาย ขั้นตอนแรก คอลลาเจนเปปไทด์จะถูกย่อยให้เป็นหน่วยเล็กๆ โดยเอนไซม์ที่กระเพาะอาหารและถูกดูดซึมที่ลำไส้เล็ก เมื่อคอลลาเจนเปปไทด์ถูกดูดซึมจะถูกส่งต่อไปยังอวัยวะเป้าหมายทั่วร่างกายโดยผ่านทางตับและเส้นเลือดฝอย เมื่อไดเปปไทด์เหล่านี้ถูกดูดซึมเข้าร่างกายจะตรงเข้าสู่เซลล์ภายในผิวหนัง กระดูก และข้อต่อ เพื่อทำหน้าที่ส่งสัญญาณกระตุ้นให้เซลล์เหล่านั้นสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนมากขึ้น และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องราวของคอลลาเจนเปปไทด์ และแน่นอนว่ายังมีความลับอีกมากมายที่ยังรอให้เราค้นหาในอนาคต
ผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักคอลลาเจนกันเป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราคุ้นเคยกับสื่อแขนงต่างๆมากมายแต่ว่าจะมีใครสักกี่คนคะที่จะเข้าใจว่าเหตุใดทำไมเราถึงทานคอลลาเจนคอลลาเจนมีประโยชน์ยังไงและเขาหาคอลลาเจนที่ไหนที่จะเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดสำหรับเราวันนี้นะคะขวัญมีคำตอบมาให้แล้วและแน่นอนว่าไม่ใช่ขวัญแน่นอนที่จะมาเฉลยคำตอบนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอลลาเจนมาฝากกันค่ะขอต้อนรับค่ะคุณสกวัฒน์พงษ์เพตรารัตน์หรือว่าคุณโจ้เข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนนะคะหลายๆคนรู้จักกันดีแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าความหมายว่าจริงๆแล้วคอลลาเจนคืออะไรและมันอยู่ในที่ไหนบ้างตรงนี้ต้องขอข้อมูลจากคุณโจ้แล้วล่ะค่ะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
คือจริงคอลลาเจนนะครับคือโปรตีนนะครับแล้วก็ในร่างกายของเราเนี่ยมีเอ่อโปรตีนชนิดนี้ประมาณหนึ่งในสามของร่างกายนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบสำคัญเนี่ยของกระดูกกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นเอ็นต่างๆอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยผิวพรรณของเราเนี่ยที่แต่งตึงอยู่เนี่ยก็เนื่องมาจากคอลลาเจนนั่นเอง
ค่ะ
นะฮะทีนี้เนี่ยเอ่ออายุเราที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมสลาย
อื ม ค่ะมันก็เลยเกิดเป็นว่าเป็นเป็นริ้วรอยถ้าเกิดเป็นผิวหนังเนี่ยก็จะเกิดริ้วรอยเกิดขึ้นเราจะมีวิธีการนะคะที่จะแบบว่าสกัดกั้นไม่ให้แบบว่าป้องกันก็ได้อะไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยมันเสื่อมสลายเร็วๆเพราะเมื่อสักครู่นี้ดูภาพโอ้โหไม่ไหวค่ะอายุห้าสิบแล้วริ้วรอยเยอะขนาดนั้นเนี่ยทำใจออกจากบ้านไม่ได้แน่ๆเลยเรามีวิธีการอะไรบ้างที่จะแบบว่าชะลอให้คอลลาเจนเนี่ยลดน้อยลงให้ได้น้อยที่สุด
ฮะ อ่าฮะ ฮะ อือฮึ
ค่ะ
คือคอลลาเจนเนี่ยมีในอาหารธรรมชาติทั่วไปนะฮะแต่ว่าปริมาณอาจจะน้อยหรือว่าเอ่ออาจจะไม่เข้มข้นเพียงพอแล้วก็คนเนี่ยมักจะเข้าใจว่าการทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยจะไปแทนคอลลาเจนในร่างกายซึ่งจริงไม่ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ อืม
การทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยเอ่อมันจะไปย่อยสลาย ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือจะมีไดเพปไทด์สองคู่ที่สำคัญนะครับ
อื
ก็คือว่าตัว
ม
พี โอ กับ โอ จี ก็คือย่อมาจากโปรลีน ไดออกซีโปรลีนคู่หนึ่ง กับไดออกซีโปรลีนและไกลซีน ซึ่ง
ค่ะ
ไดเพปไทด์สองคู่นี้เป็นคู่สำคัญที่สุดในการที่ไปกระตุ้นเซลล์ในร่างกายนะครับ ที่ทำให้สร้างเซลล์ใหม่ แล้วคอลลาเจน เพราะฉะนั้นสองตัวนี้แหละฮะที่จะฟื้นฟูคอลลาเจนในร่างกายให้กลับคืนมาฮะ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะพบว่ามีคอลลาเจนเยอะแยะมากมาย มีทั้งแบบว่าหลายรูปแบบ
อือฮึ
ให้จำแนกจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแบบ
อือฮึ
และแต่ละรูปแบบเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
อ่าได้ครับ
ค่ะ
คือรูปแบบหลักๆที่เห็นชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นเป็นเม็ดนะครับ ซึ่ง ข้อดีคือคือในแง่ของการทานสะดวก แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยปริมาณที่ใส่แต่ละเม็ดเนี่ยมีน้อยนะครับ
อืม
เต็มที่เนี่ยคือประมาณ หนึ่งจุดสอง กรัมแค่นั้นเอง
โอ้โห
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยการที่อัดเม็ดเนี่ยมันจะต้องมีสาร binder นะครับ อย่างเช่นแป้งอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ปริมาณเนี่ยไม่ได้
อืม
pure ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบที่สองเนี่ยก็คือเป็นแบบเจลลี่นะฮะ แต่ว่ารูปแบบเจลลี่เนี่ยคือข้อด้อยก็คือว่า ใส่ปริมาณคอลลาเจนได้น้อย อันที่สองเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องใช้เป็นน้ำตาล
อืม
ทานเยอะอาจจะมีความอ้วนแถมไปด้วยฮะ
ค่ะ โอ้โห ไม่ไหว อันนี้ไม่เอาแล้วค่ะมีรูปแบบอื่นอีกไหมคะ
อ่าฮะ ก็รูปแบบอีกอันหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ คือพร้อมดื่มนะฮะซึ่งข้อดีของพร้อมดื่มเนี่ยก็คือว่าสะดวกแล้วก็รสชาติดีนะฮะแต่ว่ามีจุดหนึ่งเนี่ยคือคอลลาเจนเนี่ยเมื่อเวลาเราใส่ลงไปในการทำละลายแล้วเนี่ยพอทิ้งระยะไว้นานมากขึ้นเนี่ย ประสิทธิภาพของคอลลาเจนเนี่ยต้องยอมรับว่ามันจะลดลง
อื
นะฮะ
ม ค่ะ และอย่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าปัจจุบันนี้มีในเรื่องของคอลลาเจนพร้อมดื่มเยอะแยะมากมาย
อือฮึ
มีแนะนำเป็นพิเศษไหมคะว่าควรจะเลือกแบบไหนอีก อันนี้คือย่อยลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปหาสิ่งที่ดีที่สุด
อือฮึ
และเกิดประโยชน์และซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเราได้ดีที่สุดด้วย
คือสิ่งที่แนะนำจริงๆนะครับ ก็คือว่าคอลลาเจนเนี่ยจะทรงคุณค่ามากที่สุดเนี่ยในรูปแบบของเป็นผง แล้วก็เราซีลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยคอลลาเจนแบบผงชงดื่มเนี่ย
อืม อื ม ค่ะ
ดีที่สุดตรงที่ว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยใส่ปริมาณได้สูงที่สุดนะฮะอันที่สองเนี่ยเก็บคุณค่าได้ระยะเวลานาน พอเวลาเราฉีกซองแล้วชงปั๊บเนี่ย คือคุณค่าเนี่ยสูงที่สุดนะตอนนั้น แล้วเราก็ทานเข้าไปในร่างกายเลย
ค่ะ อ๋อ
ร่างกายก็พร้อมที่จะดูดซึมและย่อยสลายตามกระบวนการ
ค่ะ
ที่แนะนำตั้งแต่ต้นนะฮะ
ค่ะ มาพูดถึงในส่วนของผลิตภัณฑ์ Colla Colla กลูต้าเบอรี่พลัสกันบ้างดีกว่า หรือว่าเขาชื่อเรียกสั้นๆ ชื่อเล่นของเขาคือ Colla Colla นั่นเอง คอลลาเจนตรงนี้เนี่ยคือเป็นในส่วนของผงชงพร้อมดื่ม มีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างคะ
ที่สำคัญที่สุดของเรานะครับก็คือคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนของเราเนี่ยผลิตมาจากญี่ปุ่นนะครับ
อื
โดยบริษัทนิตาคอลลาเจน
ม
ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่ขายดีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น โดยมีเทคโนโลยีเนี่ยมากว่าเกือบจะร้อยปีแล้ว
โอ้โหยาวนานมากเลย
นะฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
โดยมีผลวิจัยเนี่ยรองรับอยู่หลายๆผลวิจัยทีเดียวที่จะมาโชว์ให้ดูวันนี้นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของความชุ่มชื้นของผิว
อ
จากการทดลืองเนี่ยจะเห็นว่า
ม
เมื่อรับทานคอลลาเจนไปเนี่ยห้ากรัมเนี่ย
ค่ะ
สี่สัปดาห์ถึงแปดสัปดาห์เนี่ยจะมี improvement ที่เห็นอย่างชัดเจนตรงกราฟที่โชว์ให้ดูนะครับ
ค่ะ โอ้โห
เรื่องที่สองที่ช่วยได้เนี่ยคือเรื่องของจุดด่างดำหรือ
ค่ะ
ยู วี spot เช่นกันเลยครับ ก็คือว่าทดลองทานคอลลาเจน ห้า กรัมเหมือนกันต่อวันนะฮะก็จะพบว่าจุดด่างดำเนี่ยจะค่อยลดเลือนลง
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยเฉพาะเรื่องของผิวพรรณหรือความสวยงามอย่างเดียว แต่ในความจริงเนี่ยเรื่องสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างที่แจ้งตอนแรกครับ
อ๋อ เหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีผลการทดลองเรื่องของข้อเข่า ซึ่งเขาทำร่วมกับโรงพยาบาลนะครับ โดยเอ็กซเรย์เนี่ยจะเห็นว่าคนที่มีข้อเข่าติดขัดเนี่ยเมื่อทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณเก้าสิบวันนะฮะ
อืม
จะพบว่า มันจะสร้างช่วยสร้างในเรื่องของกระดูกอ่อน
ค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าเวลาเดินเราไม่ขัด แล้วก็ระดับของความเจ็บปวดเนี่ยลดลงจนเกือบปกตินะฮะ
อ๋อ ค่ะ บางคนเจ็บนะแบบปวดข้อปวดกระดูกตอนที่อายุแบบว่ามากขึ้น
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันนึงคือในเรื่องของทดลองกับหนูนะครับ โดยการที่ตัดรังไข่ของหนู ก็เปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่หมดฮอร์โมนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกจะเสื่อม
ค่ะ
แต่เมื่อทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยจะพบว่าความคงทนของกระดูกเนี่ยฟื้นฟูกลับคืนมา
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจากผลการทดลองหลายๆจุดเนี่ยก็จะพบว่าคอลลาเจนเนี่ยช่วยทั้งเรื่องของผิวพรรณความสวยงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยฮะ
ค่ะ โอ้โห ฟังดูแล้วนี่แบบว่าไม่เคยคิดเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายขนาดนี้
หลายๆท่านยังเข้าใจผิดคิดว่าทานคอลลาเจนแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องความขาวด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยโดยตรง
อืม
โดยนอกเหนือจากคอลลาเจนที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเรายังประกอบด้วยส่วนสำคัญอื่นๆ อีกหลายส่วนนะครับ ตัวแรกเนี่ยที่จะแนะนำที่จะใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ก็คือว่าตัวกลูตากลูตาไทโอนเนี่ยช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิว
ค่ะ
เนื่องจากว่าไปยับยั้งเมลาโทนิน
อืม
นะฮะและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือดีท็อกซ์ตับ
ค่ะ
สำคัญอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัว คิว เท็น ซึ่งเป็น antioxidant สูงสุดตัวหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ช่วยในเรื่อง
อืม ค่ะ
ชะลอเรื่องริ้วรอยต่างๆในร่างกายครับความเสื่อมต่างๆฮะตัวที่สามนะครับคือวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้ว โดยที่ปริมาณเหมาะสมเนี่ยจะช่วยกระตุ้น ส่งเสริมกับการสร้างคอลลาเจนเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นนะฮะ อ่าฮะแล้วก็ยังเพิ่มผิวพรรณเรื่องกระจ่างใสอีกด้วยจากนั้นเนี่ยยังมีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส
อืม ค่ะ
แล้วก็เมล็ดองุ่น ซึ่งสองตัวนี้
ค่ะ
มี antioxidant เนี่ยสูงกว่าวิตามินซียี่สิบเท่า แล้วก็วิตามินอีห้าสิบเท่า
ว้าว ค่ะ
ซึ่งช่วยทั้งชะลอความเสื่อมต่างๆ แล้วก็ช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวด้วยฮะ
อืม
คือเมื่อกี้ยังบอกไม่หมดนะครับ มันยังมีไลโคปีน แล้วก็มี mixed berry คือของเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้ให้น้ำตาลนะครับ ใช้ความหวานโดยซูคราโรส ซึ่งเป็นสารแทนน้ำตาลที่คุณภาพดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ no calorie ขณะเดียวกันเนี่ยรสชาติของเราเนี่ยปรุงรสไปด้วย mixed berry สามชนิดนะฮะ ซึ่งเป็นทำมาจากผลไม้จริงๆนะฮะ antioxidant สูงสุด แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของวิตามินซีต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือทานแล้วเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะฮะ
ค่ะ อืม เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับ
มีแบบว่ามีพวก mixed berry ต่างๆ มากมายแบบนี้รสชาติต้องออกมารสชาติอร่อยรสชาติดีแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะในส่วนของวิธีการทานล่ะคะ
ฮะ
มีวิธีการทานยังไงบ้าง
ก็อยากแนะนำให้ทานเนี่ยเวลาสองเวลานะครับ ก็คือว่าช่วงเช้า แล้วก็ช่วงค่ำหรืออาจจะก่อนนอนก็คือว่าแนะนำตอนท้องว่างนะฮะจะได้เห็นผลดีที่สุดนะฮะ
อืม ค่ะปกติแล้วเนี่ยจะเห็นผลใช้เวลานานไหมคะกว่าร่างกายจะรับสารตัวนี้แล้วแบบว่าออกมาเป็นสุขภาพที่ดีผิวพรรณที่สดใสค่ะ
อ่าใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น
อืม นี่คือแค่สองอาทิตย์แรกเท่านั้น
อ่าใช่ครับ
เห็นได้เลย
อ่าใช่ครับ
ค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้าง
เปลี่ยนแปลงคือหนึ่งคือผิวกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อริ้วรอยเนี่ยลดลงแล้วก็คือความเปล่งปลั่งของผิวอะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือช่วยได้เยอะเลย
อ่าใช่ครับอ่าฮะ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับความงามความอ่อนเยาว์ง่ายๆนะคะที่มั่นใจได้เลยในเรื่องของนวัตกรรมและในเรื่องของความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าญี่ปุ่นเขานิยมกันขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าความปลอดภัยต้องสูงมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้นะคะใครที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็ที่สำคัญพิเศษให้สำหรับแฟนๆรายการของเรานะคะมีสิทธิพิเศษมามอบให้ด้วยค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจ้มากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราแล้วก็นำข้อมูลดีๆมามอบให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ ครับเช่นกันครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Colla Colla Collagen กลูตาเบอร์รี่พลัส
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า